ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
พี่โอค่ะกับโปรเจกต์ตาโขนค่ะวันนี้ได้ เริ่มต้นแล้ว
ครับผมมีความสุขครับวันนี้ถือว่าเป็นงานกาล่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในการเปิดตัวภาพยนตร์ตาโขนนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง Star Hunter Entertainment และ iQIYI นะครับหวังว่าจะมีกระแสตอบรับที่ดี วันนี้บอกได้เลยว่าปลาบปลื้มมากเพราะว่าภาวลัย 1,200 ที่เต็มต้องเปิดอีก 500 ที่ต้อนรับทั้งสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติและก็ผู้ที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเซเลบดาราทั้งหลายนะฮะและวันนี้ก็มีเหล่าดาราแล้วก็เซเลบ KOL มากว่า100ชีวิตมาช่วยเดินพรมมาช่วยทำ PR ให้อันนี้ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมและขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาช่วยประชาสัมพันธ์กับงานกาล่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์ตาโขน by Star Hunter iQIYI ครับ
แล้วความเป็นไปเป็นมาของตาโขนนะครับว่า ยังไงเกี่ยวกับความเชื่อคนไทยหรือเปล่า
ตอบครับ
ครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประเพณีที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วครับก็คือตาโขนครับถูกพูดถึงมากในฝั่งของจังหวัดเลย แล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับผมเราก็เอามันมาประยุกต์ครับแล้วก็มาใช้เล่าในรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงกับคนได้มากขึ้นครับก็อยากให้คนเราติดตามครับว่าในเรื่องมีความเกี่ยวข้องกับตาโขนยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีความลี้ลับ มีความสยองขวัญหรืออะไรที่มันระทึกขวัญให้เราติดตามบ้างนะครับ
ความร่วมมือครั้งนี้ เราร่วมมืออยู่แล้วจริงๆต้องบอกว่าตอน Star Hunter ขึ้นโปรเจกต์มาเนี่ยต้องรู้สึกว่ามันเป็นทีมอเวนเจอร์ทีมหนึ่งเนาะตั้งแต่แบบพี่โอพี่เฟิร์สใดๆกับคุณมิด้วยอะไรเงี้ยครับผมกับที่แบบมารวมตัวกันแล้วสร้างประสบการณ์มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นความร่วมมือกันอีกครั้งที่รู้สึกว่าพลาดไม่ได้แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามีทั้งทีมเบื้องหลังแล้วก็ทีมเบื้องหน้าที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวแล้วเนาะไอซีอาร์ติสนะคะคุณมอส
ได
ก็มานำแสดงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักแสดงแบบอื่นๆนักแสดงนำของทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าจะได้เจอแบบปรากฏการณ์ใหม่ๆจากทั้งทีมเบื้องหน้าทีมเบื้องหลังแล้วก็ตัวเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
้
เคมีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นความตั้งใจกว่า 2 ปีที่เรา รังสรรค์แล้วก็คิดผลงานนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็เฟ้นหาตัวพระตัวนางซึ่งตัวพระก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นพี่มอสนะครับเพราะว่าเป็นคนจังหวัดเลยด้วยรวมถึงทั้งได้ตัวนางที่เป็นคนอีสานนะครับเป็นคนอุดรนี่ก็คือเดียน่ามาด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยพอพูดถึง2ชื่อนี้ก็รู้สึกว่าว้าวน่าจะเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกใหม่สำหรับวงการภาพยนตร์นะครับเพราะว่า
แต่เขาสวยกันดึงเขาสวยกันจริง
ใช่ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เนาะสำหรับภาพยนตร์นะครับก็หวังว่า ทีมแม่ๆทีมแฟนๆแล้วก็คนไทยทั่วประเทศรวมถึงทั้งต่างชาติจะให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนกับตาโขนนะครับเพราะว่าทั้งนักแสดงทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังเต็มที่กันมากๆเราใช้เวลา2 ปีในการศึกษาการทำบทรวมถึงทั้งในวันนี้เนี่ยเราถือว่าก้าวสู่ความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นในการที่จะได้ฉายกันทั่วประเทศพร้อมๆกันในวันที่ 20 พฤศจิกายนทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม ครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องตาโขนเป็นเรื่องแรกที่ Star Hunter Entertainment นะครับตั้งใจทำเพราะว่าเราเองเป็นบริษัท Entertainment ครบวงจรเนาะและปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้เริ่มทำภาพยนตร์อย่างเป็นทางการแล้ว และหวังว่าจะได้รับการตอบรับการสนับสนุนอย่างดีจากแฟนๆแล้วก็คนไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับ เราต้องการส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณีและซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอด่านซ้าย จังหวัด เลยนะฮะเพื่อให้เป็นที่รู้จักไปในทั่วโลกด้วย แล้วก็ขอฝากความพิเศษนี้ไว้ในเรื่องตาโขนและขอบคุณกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะและที่สำคัญขอบคุณกับกระทรวงวัฒนธรรมที่ร่วมสนับสนุนของเราด้วยนะครับ
ครับผมครับปิดท้ายเล็กน้อยครับ เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า ทุกๆ partner ครับร่วมมือกันอย่างดีครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับว่าทาง Star Hunter ร่วม iQIYI แล้วก็สนับสนุนโดยฝั่งของกระทรวงวัฒนธรรม Content Thailand เนี่ยจะรังสรรค์ผลงานออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เชื่อว่าไม่ผิดหวังทุกคนแน่นอนครับ ใครเป็นคอหนังสยองขวัญคอหนังระทึกขวัญนะครับ ดูแล้วต้องตื่นเต้นลุ้นระทึกตามตลอดเรื่องแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับตาโขน 20 พฤศจิกายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ